เชียงราย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย รับมอบคนไทยกลับสู่เมืองไทย 4 คน พบมีหมายจับยาเสพติดทั้งหมด เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา สะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยการอำนวยการของพลตำรวจโทภานุมาศ บุญญรักษ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีพันธนะ นุชนาถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีสราวุธ คนใหญ่ ผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 5 พันตำรวจเอกเอกกร บุษบาบดินทร์ รองผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 5 มอบหมายให้พันตำรวจเอกสุรศักดิ์ เทียนทอง ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทหญิง ธาราทิพย์ จำรัส รองผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทตุลย์วัฒน์ ณรงค์ศักดิ์ พันตำรวจโทวิชัย ปันนา พันตำรวจโทภัทรพงศ์ ชูชื่น สารวัตรสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ร่วมกันรับตัวบุคคลสัญชาติไทย พ้นโทษตามคำพิพากษาศาลประเทศเมียนมา จากเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็ก จำนวน 4 ราย โดยจากการตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ระบบสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โปลิส ระบบสารสนเทศสถานีตำรวจ CRIMES และระบบศูนย์ข้อมูลอาชญากรรม PDC ทราบชื่อ 1. นายสมยศ นามสมมุติ อายุ 29 ปี สัญชาติไทย ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงราย 2. นางสาวพัชราภรณ์ นามสมมุติ อายุ 33 ปี สัญชาติไทย ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงรายที่ 287/2566 ลงวันที่ 14 กันยายน 2566 ในความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด และได้มีการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน สนับสนุนผู้กระทำความผิดก่อน หรือขณะกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและร่วมกันจำหน่าย โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า หรือเมทแอมเฟตามีน โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป 3. นายสำเริง นามสมมุติ อายุ 44 ปี สัญชาติไทย ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสระบุรี ที่จจาน 397/2567 ลงวันที่ ธันวาคม 2567 4. นายสิทธิชัย นามสมมุติ อายุ 26 ปี สัญชาติไทย ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสระบุรีที่ 398/2567 ลงวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ในความผิดฐานร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป และสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด และได้มีการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่งานสืบสวนปราบปราม และงานตรวจบุคคลและพาหนะ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมกันนำตัวบุคคลสัญชาติไทยทั้ง 4 ราย เข้าสู่ขั้นตอนพิธีการคนเข้าเมือง ณ จุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่ 1 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จากนั้นเจ้าหน้าที่งานสืบสวนจึงได้นำตัวบุคคลที่มีหมายจับมาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน